สวัสดีครับพี่น้อง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับเด้อที่ติดตามรับชมช่อง เก้า ชนะจนตลอดมาเฮ็ดให้มีกำลังใจในการ ออกถ่ายทำหาคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ก็มา เอาใจสายพัฒนาหน่อยเด้อครับเด้อสำหรับพี่น้องที่รอ รอคอยคอกบ้านๆกะ โอกาสหน้าเนาะครับเนาะคลิปหน้า ก็สิพยายามที่สิออกหาให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับมื้อนี้ก็ขอเป็นสำหรับผู้ที่รอสายพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ กะ มื้อนี้ก็มีควายงามตัวหนึ่งนะครับเด้อที่สิมา เปิดราคาครับผมสิบอกว่าควายงามสักทีเดียวกับบ่แม่นเนาะครับเนาะก็เป็น คือบ่ฮู้จักที่ไปที่มาของเรากอเขานั่นล่ะเนาะครับเนาะแต่ด้วยโครงสร้างของเขานะครับมันเกิด มันมันเป็นสามารถที่สิเป็นพัฒนาได้เนาะครับเนาะครับก็มาเบิ่งครับเปิดราคา เป็นควายแม่สาวครับทองแรก ครับ เป็นควายแม่สาวทองแรกนะครับเด้อ พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ก็สิเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ พิกัดนะครับอยู่ ตำบลศรีสุข ติดต่อกับตำบลบึงสำโรงนะครับเด้อเป็นแผ่นปูนนะครับแผ่นปูน ครับ ในเบื้องต้นเจ้าของเพิ่นกะ มอบหมายให้ผม เป็นผู้ประสานนะครับเนาะเป็นผู้ประสาน ก่อนคอยสแกนก่อนว่าถ้าผู้ใดสนใจอีหลี ผมก็สิให้เบอร์โทรเพื่อที่สิคุยกับเพิ่นอีกที่หนึ่งครับเพราะว่า เพิ่นมีภารกิจงานธุรกิจเพิ่นหลายครับกะผมกะ มาขอเพิ่น ถ่ายคลิปมาเยี่ยมชมกะมีความเกรงใจเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ ครับก็เลย สิขอเป็นธุระ ประสานงานเบื้องต้นเพื่อที่จะสแกนผู้ที่สนใจอีหลีแล้วก็ ให้เบอร์โทรไปอีกเทื่อหนึ่งครับผม ครับมาเบิ่งข้อมูลเฉพาะตัวของสาวแม่นี่เนาะครับเนาะครับก็เป็นสาวท้องแรกนะครับเด้ออายุท้องก็ประมาณสามเดือนแล้วครับ พ่อแม่เขานี่ บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะว่าเป็นสายใดเรากอใดบ่รู้จัก ส่วนลูกในท้องนี่ก็พ่อก็เป็นพ่อบ้านๆครับแต่โตใหญ่ครับผมโตใหญ่ น้องสาวนี่เพิ่นก็มีส่วนสูงกันน่าสิอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเด้อครับเด้อแต่ก็น่าสิบ่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบทั้งนี้ก็อาจสิมีความคลาดเคลื่อนนะครับเด้อ พี่น้อง สนใจก็เข้ามาเบิ่งตัวจริงมาวัดเอาเด้อครับเด้อเงินเงินเป็นเงินของเฮาเองก่อนที่สิออกจากกระเป๋าก็อย่าได้มาเชื่อคำเว้าที่ผมบอกไปในคลิปนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ประมาณการ ครับมาเบิ่งอัตลักษณ์ครับด้านหน้าก็ตาแต้มแก้มจ้ำ อ่องคอ เอิกบกพร้าวก็ใหญ่นะครับเนาะกำไลขาถุงเท้าก็มีเบิด มาเบิ่งที่สันปะคอข้อปลาเข็ง หลังปลาบูหูใบตองสาด ก็ได้เนาะครับเนาะ ในส่วนของท้ายหรือว่าหางครับ ก็สิมีหางลามเนาะครับเนาะกกหางก็ใหญ่คักครับเมืองพี่น้องลองเมืองกกหางเด้อครับเด้อเมืองสังเกตเมืองใหญ่คัก กระดูกครับกระดูกเชิงกรานครับมีความกว้างครับรับกับท้าย อ่างที่ใหญ่ๆเนาะครับเนาะ แข้งขาใหญ่เนื้อหนังดีครับผม ท้ายกลม หางลามเนาะครับเนาะ ครับถือว่าภาพรวมถือว่างามเนาะครับเนาะถือว่างาม ผมมีข้อสังเกตอีกนะครับและสำหรับผู้ที่ได้ไป ผมว่าตัวนี้ครับ มีโอกาสที่ราคาที่สิกระโดดขึ้นสูงได้ อันนี้เป็นความรู้สึกผมนะครับเด้อเป็นเป็นความรู้สึกจากประสบการณ์ที่เฮ็ดคลิปมาก็บ่ได้ว่าดนหรอกครับแต่ก็ รู้สึกว่าเขาสิไปได้ไกลด้วยโครงสร้างที่เห็นอยู่นี่แหละครับเขาสิไปได้ไกลแล้วก็ราคาสิสามารถกระโดดต่อไปได้นายฮ้อยที่ต้องการควายลักษณะนี้ไปผมว่า ไปต่อมีกำไรอยู่เด้อครับเด้อหรือว่ามือใหม่ที่อยากได้แม่พันธุ์ดีๆ ผมว่าตัวนี้ก็บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวังครับไปต่อได้ เป็นแม่พันธุ์ก็ถือว่าได้ดีเลยล่ะครับความเชื่องของเขาตัวนี้เขามีความเชื่องอยู่ด้วยครับสามารถที่สิเข้าใกล้ได้ เข้าใกล้ได้ ครับ เป็นอย่างผมถึงบอกว่าเขาสามารถที่สิ ราคากระโดดได้ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ หลัง หลังจากที่เขาคลอดเนาะครับเนาะผู้ใดซื้อไปเพื่อที่เลี้ยงพัฒนาสายพัฒนาก็ใส่พอดีๆเข้าไปมีใบมีหลอดให้ครบเนาะครับเนาะราคาจากที่เปิดไว้มันก็สิกระโดดไปอยู่แล้วล่ะครับ สองราคานี่พร้อมกับทองนี่เนาะครับเนาะคันได้ลูกแม่เฮารุ่นให้ได้ลูกแม่ก็คันได้ลูกแม่มาก็ถือว่าเออมีกำไรต่อแล้วเนาะครับเนาะ นี่ก็อีกส่วนหนึ่ง แต่โดย ถึงเขาสิบ่มีลูกแม่แต่โดยตัวของเขานะครับสามารถที่สิไปต่อได้ ผมเชื่อจั่งซั้นเนาะครับเนาะ อาจสิบ่ตรงกับพี่น้องที่เพิ่นมีความเชี่ยวชาญก็ก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรืออาจสิโทรตรงเบอร์ผมนะครับเด้อ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ครับก็โทรได้ตลอด ถ้าผมบ่สะดวกรับสายก็เดี๋ยวจั่งใดผมก็อาจสิโทรกลับเด้อครับเด้อ อาจสิโทรกลับ ผมก็สิเพียงแค่สแกนนะครับเด้อ สแกนก่อนที่สิสแกนขอคนที่ให้ความสนใจอีหลี อยากได้อีหลีเนาะครับเนาะ อยากมาเบิ่งโตครับ แล้วผมก็สิให้เบอร์โทรคุยกับเจ้าของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับผม เหตุผลก็จั่งที่บอกนะครับ บ่อยากให้เพิ่น บ่อยากไปเป็นภาระเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีความตั้งใจที่สิค้าขายเอากำไรกับควาย กับธุรกิจควายเนาะครับเนาะ เพิ่นมีธุรกิจอย่างอื่นอยู่ ควายตรงนี้เพิ่นก็เป็นเพียงแค่ความชอบความมักของเพิ่น เพิ่นก็เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงซื่อๆบ่ได้ว่าสิหวังกำไรจากหมู่นี้ครับ สำหรับผู้ที่ได้ไปเพิ่นก็เน้นย้ำว่าอยากขายให้คนที่เอาไปพัฒนาต่อไปเลี้ยงดูเนาะครับเนาะ บ่อยากขายเข้าโรงเชือดครับ นี่ล่ะวัตถุประสงค์ของเพิ่นครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อผ่านผมได้ตามที่ให้รายละเอียดไปเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายก็ขอฝากนะครับเด้อ ฝากช่องเก้าชนะจน ไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้พี่น้องได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ในด้านราคาควายงัวเนาะครับเนาะ ครับ ให้พี่น้องได้เข้าถึง ก็สิมีถูกใจบ่ถูกใจก็ต้องเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ ขออภัยหลายๆครับอันใดที่บ่ถูกใจก็สุดท้ายสวัสดีครับ